Hi เรากำลังจะจริงๆก็คือคริสต์มาสเมื่อวานเราไม่ได้อยู่บ้านเราก็เลยจะมาฉลองคริสต์มาสคนเดียววันนี้เดี๋ยวไปเอาขนมกับน้ำก่อนนะจัดไว้ประมาณนี้ อันนี้คือเทียนหอมที่วันนั้นเราซื้อมาแหละ ชิป แล้วเดี๋ยวก็จะต่อโปรเจคเตอร์กัน
There's only five days left until Christmas.
บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคน สวัสดีตอนบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด ทุกคน เรากำลังกินมาม่าพร้อมกับดูการ์ตูนเหรอ
俺が殴った。
いつ？
いっちゃん最初。
奴の手に触れましたか？
おう。
私の攻撃は奴に。
เช็ดแม็ก ตอนนี้หน้าจอแบบ ไอ้นี่มาก แล้วก็เช็ด iPad อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะเก็บโพลารอยด์เข้าอันนี้ดีกว่า โอเคทุกคน เราก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งที่แบบว่า OpenDurian เพิ่งส่งมา แต่ว่าอะไรไม่ได้เปิดดูน้องเลย เพราะฉะนั้นก็จะมาเปิดดูน้องไปด้วยกัน ชึบมันเป็นหนังสือแบบว่า คัดตัวอักษรญี่ปุ่น ชึบ แกะก่อนนะ นี่ค่ะผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง จริงๆคือคนชอบแบบถามว่าเออหนังสือคัด เอ้ยอยากจะเริ่มเรียนญี่ปุ่นอ่ะ จะต้องยังไงดี ซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่า ก่อนจะเริ่มเรียนแบบถ้าสมมติว่าอยากไปลงเป็นคอร์สหรือว่าตั้งใจจะอ่านเองหรืออะไรก็ตามอะเราคิดว่า ซื้อหนังสือตัวอักษรมาคัดก่อนก็ดี จะได้แบบเหมือนรู้ว่าเราชอบไหมแล้วจะไปต่อกับภาษานี้ได้ไหมหรืออะไรประมาณนั้น คือมันก็ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าเบื้องต้นนิดนึงอะไรเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ฟังคร่าวๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆเราอ่ะจะทำคลิปแบบว่ารีวิวหนังสือเรียนญี่ปุ่นอีกที น่าจะช่วงเดือนมกราก็จะทำจริงๆแล้วนะครั้งนี้ <laughs> ให้ทุกคนรอดูแบบรีวิวทั้งเล่มนี้ด้วย แล้วก็หนังสือติว เจ แอล พี ที ต่างๆแบบว่าเต็มๆอีกที โอเค ก็น้องชื่อหนังสือว่า Oh Easy Hiragana นะคะ ก็เนื้อหาในหนังสือเนี่ยก็จะมีตัวอักษรฮิรากานะครบทั้ง สี่สิบหก ตัวเลย แล้วก็จะมีแบบเสียงต่างๆ แล้วก็มีคำศัพท์พื้นฐานเบื้องต้นด้วย ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อนะคะ ก็ใส่โค้ดส่วนลดพิเศษของเราเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นโค้ดให้ตรงนี้ก็จะลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท เหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ส่งฟรีค่ะ ใช้ได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Shopee เลย โอเค เดี๋ยวมาเปิดข้างในให้ดูกันดีกว่า มันก็หน้าตาสวยงาม ชอบตรงที่ข้างในก็เป็นแบบว่าสีสีด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม เปิดเข้ามาก็จะมีตารางตัวอักษรก่อน ก็มีสอนพวกเสียงขุ่นอะไรอย่างนี้ด้วย เสียงควบต่างๆ อันนี้ก็สารบัญนะครับ อืม มันก็จะเริ่มมาแบบนี้ ก็จะมีช่องให้คัด ก็ไล่ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีหน้าแบบแบบฝึกหัดคำศัพท์อะไรอย่างนี้ด้วย คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวไว้รอดูรีวิวเต็มๆได้ในคลิปแนะนำหนังสือญี่ปุ่นดีกว่า เราไลฟ์มาประมาณชั่วโมงครึ่งทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปนอนกันดีกว่า หมายถึงเตรียมตัวนอน สวัสดีตอนเที่ยงๆครับ อันนี้เป็นข้าวหน้าไข่ข้นปวด ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบ
お前ら知ってるか？あと数年でパラディ島に攻撃を仕掛ける。
เราไปอาบน้ำมาแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าจะ declutter ของกันดีกว่า อืม ถึงแม้จะขี้เกียจมาก แต่ก็จะ let's go นะเรียบร้อยทุกคน
Is it me or is it
One to blame. It's in my name, won't transform. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of Auld Lang Syne? For Auld Lang Syne, my dear, for Auld Lang Syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of Auld Lang Syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for Auld Lang Syne. For Auld Lang Syne, my dear, for Auld Lang Syne, we'll talk a cup of kindness yet for Auld Lang Syne. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.